สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนนะคะวิดีโอนี้นะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะทุกคน มาดาวนะคะทุกคนอู้ไม่น่าเชื่อเลยเห็นไหม <laughs> ถ้าใครตามเมื่อคืนนะ เห็นนะว่าเราเขียนตรงนี้นะ มาไม่เป็นไรค่ะ มาก็คือมาเนาะทุกคนเนาะ506 506อยู่ตรงนี้ เห็นไหมแล้วก็ได้อะไรอ่ะ32ไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อันนี้น่ะได้55แล้วได้อะไร27นี่ จบปิ้งนะทุกคน น้องคืนสู่เวียงจันทน์ หากันโนลือกัน เห็นไหม ถ้าใครตามนี้ก็คือได้ค่ะใครไม่ตามก็คือไม่ได้แค่นั้นเองนะคะทุกคน เนี่ย106036มา5ว้าย ถ้าใครอยากให้มันคงเอาลืมขีดกัน เพลงห้องส่ง มันได้อะไร วันนี้ก็วัดใจอีกแล้ว ก็อาย มือนี้จนตายก็คายเคียงคำสาบาน คืนสู่เวียงจันทน์ ถ้าใครไปเท่านี้ ไปแค่4ตัวก็ได้ นี่ ดูให้ดีนะคะ มี26ก็ต้องมี29มี1นี่ตามนี้ ตามสไตล์เราแล้วแหละนะมาทุกวันมาบ่อยมากนะทุกคน ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกนะ1272 1070จบ2992 962เนี่ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะคะแต่ละหุ้นน่ะ แต่ว่าพูดถึงว่า27กับ712กับ10กับ07อะมาบ่อย หน่อยมาแบบ อะไรเงี้ย กันหน่อย อดกันไม่ได้น้ำตา เฝ้าหลังออกแล้ว ถ้าจะเบิ้ลก็นี่แหละค่ะ หาอะไรป่ะป่ะ
ระหว่าง
โอ้ดีแล้วดีแล้วเอาดีแล้ว ไหนบอกใส่หัวไม่กิน <laughs> บอกแล้ว โค้งอะ <laughs> ลายมือแบบโค้งมาก เด่น25ค่ะ เขายัน ไม่น่าบอกเขา ว้าย ความจำโทรศัพท์เต็มอีกแล้ว อัดคลิป นอยเนาะ ไอความจำเต็มไม่ทันได้ขีดเน้นให้เลยแต่ว่าบอกว่าเน้นแล้วแหละ ตลกมาก ใครได้ดูก็ คงขำมาเอาจริง นี่นะคะทุกคน ไม่รู้จะวิน6ตัวให้ตรงไหนนะ เอาอะไรใส่อ่ะ ไม่รู้เหมือนกัน อยากใส่ให้หยุดนะแต่ว่า ไม่แน่ใจ เจ้าของมันใจ สินสอดมองสูงเรือล้านนี่นะทุกคนกัดในนี้ไว้หน่อย นี่นะคะไปแค่206ก็ได้ค่ะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้มีที่มาที่ไปนะอันเนี้ย มีที่มาที่ไปนะคะทุกคนอันนี้คือ206นี่นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีผิดถูกอย่าว่ากันเพียงแค่แนวทางนะ เด่น2กับ5 2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8 2 1 2 5 2 8 5 1 5 4 5 8นะคะ แค่นี้ นะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้โชคดีจริงอยากเน้น2 4ให้ด้วยนะแต่ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ประมาณนั้นนะขอให้โชคดีนะคะอยู่อย่าว่ากันเด้อ